อันนี้ก็คืออ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งเด้อค่ะเด้อซื้อพันธุ์ซื้อแนวมันนี่มาจากพอเปเด้อค่ะเด้อจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องอีพอเปเล่านี่ทั้งหมดนี่ผู้คนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังมันคือสีสีบ่คือของลุงเปล่ะอันนี้อ้อยอยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือนบ่
แม่นครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนก็จะแปดเดือนละค่ะ หรือว่ามันจะเป็นน้ำพื้นที่เพราะว่าตอนนี้เขายังบ่แก่เต็มที่ที่จะเอาไปคั่นขายกับพี่น้องเบิ่งเพลินๆแล้วก็สิเป็นคือจังอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆค่ะนี่คือลักษณะ จะไม่มีขนนะคะอันนี้คือบ่มีขนค่ะเนี่ย ถ้าเราสามารถลอกกาบอ้อยโดยที่บ่ได้ใส่ถุงมือเลยก็ได้ไหมค่ะนี่หนูบ่ต้องบ่ต้องลอกเขามาในนี่บ่คายเลยค่ะไม่ยิ่งเฮ็ดได้แบบสบายเลยบ่ได้ห่ออีหยังมากคือจังอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เลยค่ะถ้าสุพรรณบุรีห้าศูนย์ก็จะมีค่ายหน่อยคนหน่อยน้ำจังซี่เนาะอันนี้ก็คือจะมีแต่ค่ายอยู่น้ำขอบใบเขาตัวนี้หลังจังซี่ก็บ่มีค่ายค่ะพี่น้องนี่คือ ท่อนพันธุ์จากไร่สวนพ่อ
นี่ค่ะพี่น้องพามาเบิ่งคักๆค่ะ คือท่อนพันธุ์ที่เฮามาได้มาจากสวนอีพอเปจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะคือนำมาปลูกอยู่อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายเนาะค่ะว่าเอามาเปรียบเทียบว่าดินบ้านเฮานี่กับปลูกอ้อยพันธุ์นี้ได้บ่แพ้กันค่ะพี่น้องงามอยู่ค่ะงาม อ้อยนี่ก็ปลูกว่างเดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะมาฮอดนี่ก็ประมาณ เจ็ดเดือนกว่าค่ะยังบ่ได้แปดเดือนเบิ่งอัตราการแตกกอเลยค่ะ แตกกอดีอยู่ ลำนี่ผู้ใดเห็นก็ว่ามันสุพรรณหาศูนย์ล่ะค่ะแต่ว่า เราต้องสัมผัสด้วยมือของเราเองเราถึงจะรู้ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ใบที่ขั้นที่ค่ายของเขาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยใบเขาจะดูเล็กกว่า นี่คืออยู่นี่ปลูกปลูกบ่ห่างป่านอีพอเป้เด้อค่ะ ปลูกที่ก็อยู่ไหลพอเป้ก็เลยแบบว่าแสงมันก็เลยบ่สังเคราะห์ลงมาหลายมันก็เลยเห็นให้ลำนี่เป็นสีเขียวอยู่ค่ะ เนี่ยกอ เบิ่งค่ะปลูกเป็นสองท่อนเนี่ยหลุมหนึ่งสี่ขอตาได้ค่ะพี่น้องเบิ่งอัตราการแตกกอ ถือว่าโอเคเลยค่ะ มาเบิ่งคักๆเลยค่ะถือว่าโอเคละกะงาม งามค่ะพี่น้อง คือจังเฮาลงให้เบิ่งอยู่คลิปก่อนเนาะค่ะว่า อ้อยพันธุ์เนี่ย อายุการคั้นน้ำอยู่ที่ปีหนึ่งแล้วค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะแต่ละกอโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนเลยค่ะ ต่างดินต่างภาคก็บ่แม่นว่าสิปลูกบ่งามเด้อค่ะงาม งามงามมึงเนี่ย พันธุ์นี้ของอีพอลักษณะสะพอเราไปพออยู่สวนแล้วเราสิมัดเอาเสือกมัดไว้เนาะค่ะเขาสิเขาสิเขาสิล่มแบบตากออกไหมคะ ล่มตากออกบ่แม่นว่าล่มไปทางเดียวกันคืออ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เด้ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์อยู่ไร่ของฉันก็คือสิล่มไปทางเดียวกันไหมคะบ่ได้ล่มตากออกมาคือจัง อ้อยพันธุ์นี้ค่ะ โอ้เบิ่งคักๆค่ะ ลักษณะลำลักษณะสีนะคะ ดูด้วยตาเปล่า ว้าเมนสุพรรณบุรีหาศูนย์คักๆค่ะพี่น้อง บ่ต้องเชื่อดิฉันค่ะ ต้องลองด้วยตัวของคุณเอง เอาไปเบิงเอาไปปลูกลองเบิงว่า แยกลักษณะพันธุ์นี่ ต่างสองพันธุ์นี่ออกจากกันเบิงเนาะค่ะ ว่า มันมันแตกต่างกันยังไง สินะบางทีเฮาเว้าไปก็บ่มีคนเชื่อหรอกแต่ว่า ก็แล้วแต่ว่า แบบว่าจั่งซี้นะคันเว้าเฮาก็บ่ได้เชื่อว่าสิมาให้ให้เชื่อเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะคุณต้องลองปลูกสองพันธุ์นี้แล้วก็ สัมผัสเขาแล้วก็สังเกตเขาว่าเขามีความแตกต่างจั่งใดค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องคือได้ท่อนพันธุ์มาปลูกหลุมละสองท่อนนะคะหลุมละสองท่อนก็คือสี่ขอตาได้อค่ะเขาสิมานับเลยว่ากอเนี่ยมันสิได้จากล่ำอ่ะสิงคโปร์น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งเนี่ยเป็นคู่แล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบล่ำพอดีค่ะพี่น้องนี่คือสีข้อตานะคะเป็นสองท่อนกับแตกกอดีค่ะเห็นไหม จากสี่ข้อตาได้เป็นยี่สิบ สี่ข้อตาได้เป็นยี่สิบล่ำเนี่ยพี่น้องคือว่าแตกกอแล้วก็สมบูรณ์มาก งามงามกับพี่น้อง เพราะว่าอ้อยยังได้เจ็ดเดือนเนาะค่ะค่ะ อ้อยได้เก้าเดือนหรือว่าปีหนึ่งก็สีล่ำเหลือง หอม หอมขึ้นน้ำผึ้งนะคะพี่น้องลำใหญ่ก่อใหญ่อยู่ซ่อนอยู่ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจที่จะคิดเอาไปปลูกเปรียบเทียบกันระหว่างสองสายพันธุ์นะคะเด้อก็ติดต่อดิฉันเข้ามาได้เศษมือทำไรธนาธรเดี๋ยวเขาจะให้เบอร์โทรไว้ค่ะพี่น้องซื้อไปก็อย่าซื้อไปหลายค่ะพี่น้องซื้อไปลองเบิ้ง ตาหนึ่งมันก็แตกได้หลายลำอยู่เด้อเนี่ยค่ะเห็นบ่ มึงลักษณะการลอกกาบเนี่ยมันหลอกง่ายกว่าสุพรรณบุรีหาศูนย์อยู่ค่ะว่าให้ผู้ใดตัวใดเด้อค่ะต้องเข้าไปเบิ้งด้วยตัวเองค่ะพี่น้องอืม เลยสำหรับผู้ใดอยากลองปลูกหรือว่าอยากเอาไปเบิ่งหน้าแม่นคือเป็นไงธนาธรละว่าบ่อีหยังจังซี่นะคะ ก็โทรมาถามได้ค่ะ ถ้าบ่ บ่อยากปลูกบ่บ่สนใจก็บ่เป็นหยังค่ะปัดผ่านไปโลดบ่ได้ยากค่ะพอใจซื้อเฮาก็จังขายบ่พอใจซื้อเฮาก็บ่ขายค่ะพี่น้อง แต่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ ฝากด้วยค่ะเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปในหน้าถ้าสนใจเกษตรมือทำไร่ธนาธรนะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ